สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านมาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้อยู่กลางทะเลมาลุ้นปลาลุ้นปลาลุ้นปลา <laughs> บ่มีเฮ็ดเก็บก็ลงทะเลจ้า <laughs> มาลุ้นนำกันจะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จ้า ปลาน้อยปลาใหญ่ปลาน้อยปลาใหญ่ <laughs> สาวสกลละเบอตกจนเบ็ดหักแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะนี่ได้ปลาใหญ่ ดึงจนเบ็ดหัก <laughs> บ่มีเบ็ดตกปลาเลยบัดนี้มาลุ้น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  มาลุ้นสิได้ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ บรรยากาศมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเฮ็ดก็ลงทะเลจ้าบ่มีเฮ็ดเก็บคือเพิ่นเฮ็ดบ่ออก บรรยากาศอยู่กลางทะเล สิได้ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะมาลุ้นกันจ้ามาลุ้นกันจ้า มาลุ้นกันจ้า สาวขึ้นมาสาวขึ้นมา บรรยากาศก็ครึ้มมื้อนี้บ่มีแดด เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดแหมมึงเรือหาตกปลา มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นสิได้ตัวน้อยตัวใหญ่ เอา
Flyter
เอาเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนู่ได้แล้วได้แล้ว
Liten bröst.
บ่ใหญ่ปานใดบ่ใหญ่คือตัวเบ็ดหักบ่ใหญ่คือตัวเบ็ดหักอืมเอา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 บ่ใหญ่คือตัวเบ็ดหัก จ้า นี่ จ้า ได้อีกตัวแล้วบ่ใหญ่คือตัวเบ็ดหักนี่นี่นี่ตัวมันใหญ่นี่ <laughs> ดึงจนเบ็ดหักแล้วจ้ะ ดึงจนเบ็ดหักบ่มีเบ็ดตกแล้วบัดนี้ มันใหญ่หลายพัดสะโพโอ้ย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 จ้ามาตกปลา จ้า ปลาดุกทะเล
Tror jag gjort något åt sig now.
บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มครึ้มเด้อ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่จ้ะ บรรยากาศอยู่กลางทะเล จ้า บ่ได้เข้าป่าก็มาทะเลจ้า มันบ่มีเห็ดให้เก็บคือเมืองอื่นจ้า พัดสะโพ มันครึ้ม คลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนี่ บรรยากาศอยู่กลางทะเล ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเด้อ ที่ยังบ่ลืมสาวสกลคนนี้ยังติดตามสาวสกลละเบ้อผู้นี้อยู่จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เอาบรรยากาศอยู่กลางทะเลมาฝาก มาตกปลา ตกปลาจนเบ็ดหัก <laughs> ได้ปลาใหญ่จนเบ็ดหัก นี่จ้า เห็นบ่ ตกไปตกมาจนเบ็ดหักแล้วบ่มีเบ็ดตกปลาแล้วบัดนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า บ่มีเห็ดเก็บเด้อจ้าเด้อ เห็ดบ่ออกอีกแล้ว ทางอื่นนะเห็ดหลายหลาย แต่เมืองสมอยู่เห็ดบ่หลายจ้ะ เห็ดบ่ออก เห็ดผึ้งก็บ่มี ได้เก็บที่ว่างละดอกสองดอกหนึ่ง จังแม่น โอ้ย อึดขนาดมาตกปลานี่ล่ะนี่ ตกไปตกมาจนเบ็ดหัก <laughs> ปลาใหญ่ปลาใหญ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่ยังบ่ลืมจ้า บรรยากาศ ปลาที่ตก จ้า ตัวนี้หาใหญ่กว่าหมู่ จนเบ็ดหัก ขอบคุณหลายๆจ้า พบพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า